สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ ต่างหูหยกแท้เขียวจักรพรรดิประดับด้วยหยกแท้เจได Type A สองเม็ด และเพชรเกสร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสามศูนย์ กรัม ขนาดความยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคา สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ คลิปนี้นะครับ อาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับ รบกวนพี่ๆฟังให้จบนะครับ ถ้าตัดสินใจซื้อชิ้นนี้นะครับ หยกชิ้นนี้นะครับ เป็นเจได Type A สีเขียวจักรพรรดิครับ เป็นสีที่แพงที่สุด เนื้อที่สวยสุดครับ เป็นสีและเป็นเนื้อที่ทุกคนต่างตามหาครับ แต่ว่าหยกชิ้นนี้ขอเรียนก่อน ไม่ได้มาจากพม่านะครับ เป็นหยกของกัวเตมาลาครับ เรื่องนี้สำคัญที่สุดครับ หยกนะครับ พบเจอได้หลายประเทศนะครับ แต่ประเทศที่เด่นที่สุดนะครับ จะเป็นของพม่านะครับ ผลผลิตของที่นี่มีเยอะครับ จึงเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกนะครับ ตลาดโลกนะครับ ยังยกให้หยกพม่าเป็นหยกที่มีราคาสูงที่สุดอยู่นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าหยกจากประเทศอื่นนะครับ จะไม่ดีนะครับ ไม่สวยเท่านะครับ ต้องพิจารณาเป็นเม็ดๆไปนะครับ ราคาของหยกจากกัวเตมาลานะครับ จะมีราคาที่เบากว่าหยกของพม่าเล็กน้อยครับ อย่างที่เรียนไปนะครับ หยกกัวเตมาลาสวยๆมีครับ ต้องพิจารณาเป็นเม็ดๆไปครับ หยกเม็ดนี้เป็นสีเขียวจักรพรรดิเนื้อสวยครับ เนื้อเนียนครับ แต่ถ้าคุณภาพหยกเท่ากันนะครับ เนื้อเหมือนกัน หยกพม่าจะได้ราคาดีกว่าเล็กน้อยครับ สาระสำคัญนะครับ คือถ้าพี่จ่ายเงินซื้อหยกกัวเตมาลานะครับ พี่ต้องได้ในราคาหยกกัวเตมาลาครับ ถ้าพี่จ่ายเงินซื้อหยกพม่า พี่ต้องได้ในราคาหยกพม่าครับ จะไม่มีการนำหยกกัวเตมาลามาขายในราคาหยกพม่านะครับ เดี๋ยวให้ชมใบเซอร์นะครับ Natural Jade นะครับ สีเขา Green Emerald นะครับ หรือว่าสีเขียวจักรพรรดินะครับ น้ำหนักตรง ขนาดหน้าพลอย การเจียไน ที่สำคัญที่สุดต้องดูเป็นจุดแรกนะครับ คือคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์หยกที่ดีต้องเป็น Type A นะครับ เรื่องนี้สำคัญที่สุดครับ Type A คือหยกที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนะครับ เป็นหยกแท้ๆ ขุดได้มายังไงนำมาเจียไนขึ้นตัวเรือนครับ ส่วน Type B คือหยกที่ปรับปรุงคุณภาพเล็กน้อยนะครับ ยังพอมีราคายังพอเล่นได้อยู่ครับ ส่วน Type C คือหยกที่ผ่านการย้อมสีมา หรือว่าหยกอาบน้ำครับ เรียนตามตรงว่าเป็นหยกที่ไม่ค่อยมีราคานะครับ พี่ๆสามารถซื้อหยก type C ได้นะครับ แต่พี่ๆต้องจ่ายในราคาหยก type C นะครับ ถ้าพี่ๆได้หยก type C มาในราคา type A นะครับ อันนี้น่าจะไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ สถาบัน cert ของไทยนะครับ ยังไม่มีการระบุ origin ได้ชัดเจนนะครับ ถ้าแลบตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเป็นของพม่านะครับ ใน origin นะครับ ในแหล่งที่มาจะระบุว่าเป็นของเมียนมาแท้นะครับ แต่ถ้าระบุว่าเป็นของประเทศอื่นนะครับ จะไม่ระบุประเทศนะครับ เนื่องด้วยหยกพบเจอได้หลายประเทศครับ และยังไม่มีสถาบันไหนนะครับ ระบุได้ชัดเจนถึงแหล่งที่มาแต่ละประเทศครับ จึงเกิดช่องว่างนะครับในใบ cert นะครับ เรื่องนี้นะครับร้านหยกทั่วไปนะครับ เมื่อออกใบ cert แล้วไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้นะครับ หยกเม็ดนี้ถ้าเขาเห็นว่าเป็นหยกเจได type A เนื้อเฟยซุยเมื่อไหร่ เขาจะบอกว่าเป็นหยกพม่านะครับ ซึ่งสามารถที่จะ up ราคาสินค้าได้ครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ origin นะครับไม่มีนะครับ คือแปลว่าเม็ดนี้ไม่ได้ของพม่านะครับ แต่ไม่ได้ระบุที่มาว่ามาจากประเทศไหนครับ ถามว่าแหล่งที่มาสำคัญไหม อย่างต้นคลิปนะครับสำคัญครับ หนึ่งคือเรื่องราคานะครับ สองคือคุณภาพจิตใจของพี่ๆเองนะครับ ถ้าพี่ๆจ่ายในราคาหยกพม่า พี่ๆต้องได้รับหยกพม่าครับ ขอเข้าเรื่องสินค้าต่อนะครับ ต่างหูคู่นี้ถามว่าสวยไหมสวยครับ เป็นดีกรีสีเขียวจักรพรรดินะครับ เนื้อเนียนเนื้อสวยเนื้อใสใช้ได้ครับ อย่าวัดขนาดชิ้นงานให้ชมนะครับ อาจมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามไม้บรรทัดของพี่ๆนะครับ โดยประมาณนะครับ ขนาดชิ้นงานประมาณนี้ครับ ส่วนงานเพชรนะครับ ให้มาเป็นเพชรเกรดสวยหมดนะครับ น้ำสวยนะครับ น้ำเพชรอยู่ในช่วง เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกหมดทุกเม็ดครับ เป็นเกรดเบลเยียมหมดนะครับ เจียในสวยงามครับ เหลี่ยมเกสร เล่นไฟแน่นอนครับ เมื่อเทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญสิบนะครับ ส่วนงานแป้นนะครับ เป็นงานแป้นเดิม งานเข็มเดิมนะครับ แป้นเดิมสวยอยู่แล้วครับ พร้อมใช้งาน เข็มตรง ไม่บิดไม่เบี้ยวครับ เป็นงานทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งตัวเรือนครับ ต่างหูคู่นี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ใช้งานเบื่อแล้วขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับ เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ สินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปครับ และช่วยการันตีว่าเป็นงานหยกแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ ชิ้นนี้สามารถออกใบ cert เพชรเพิ่มเติมได้ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบ cert ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ ต่างหูคู่นี้ราคาไม่แพงนะครับ เพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต เฉลี่ยเม็ดละสี่ตังค์ ราคาเพชรนะครับ เบลเยียมนะครับ เม็ดละสี่ตังค์ขาวเล่นไฟนะครับ เม็ดละแปดเก้าร้อยต้องมีนะครับ ค่าเพชรเกือบ สองหมื่น เลยนะครับสำหรับต่างหูคู่นี้ครับ สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับ ต่างหูคู่นี้ขอมัดจำเพียงแค่ ห้าพัน บาท จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเลยครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ